แวะมาสวนสุขภาพท่ายาง บ่ายๆเย็นๆก็จะมีกลุ่มเปตองซึ่งก็เล่นกันมานานและกลุ่มนี้
<laughs> กีฬาผู้สูงอายุ
กีฬาผู้สูงอายุนะไม่ใช่กีฬาไม่ใช่กีฬาคนแก่นะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ แค่สวเฉย
บ่ายสามโมงต้องออกจากบ้านมาเจอกันเล่นกันแล้วครับ ชมรมเปตองที่นี่ถือว่าเก่าแก่มากเล่นกันมานานแล้วล่ะครับ ตั้งแต่สวนสุขภาพนี้ยังไม่มีแห่งที่สอง
ใช่ไหม
ๆทำไมถึงเล่นดียังไง
ก็ได้ออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสาย
อื
ได้เจอคนนู้นคนนี้
ม ใช่ใช่ เจอแต่ผู้สูงอายุนะสาวๆไม่ค่อยเจอตรงนี้
อ่า ไม่เคยเจอครับ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเล่นแล้ว
เป็นเรื่องที่ดีที่ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมทำเช่นเล่นกีฬาแบบนี้ก็ถือว่าเสริมสร้างสุขภาพไม่ให้เสื่อมล้งง่ายๆครับ
ใช่ใช่ใช่ นอนโอ ยเฉียบขาดกันเนี่ย แบ่งทีมยังไง
เขาโยน
โยน
โยนลูกแล้วก็จับว่า หนึ่งสามห้าอะไรแบบเนี้ยอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
สองสี่หก อยู่ทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีการชิงแชมป์ชิงอะไรไหม
ตอนนี้มากมาเล่น เอากำลังกันทุกวัน
อืม <laughs> ดีครับกำลัง
ออกกำลังสนุกได้คุยกันนะได้คุยกัน
ใช่ใช่ ได้คุยได้คุย
ครับ ไม่งั้นอยู่บ้านเดียวอัลไซเมอร์กิน
โอ้ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง แหมต้องมีต้องมี
กีฬาแบบนี้ถือว่าไม่หักโหมมาก อีกทั้งยังได้เจอเพื่อนๆได้มีการ พูดคุยสนุกหยอกล้อกันสุขภาพจิตก็จะดีครับ นี่คือหนึ่งกลุ่มที่เขาจับตัวเล่นกัน
สุดยอดสุดยอด
ที่จริงในเมืองไทยนี้มีหลายกลุ่ม แทบจะทุกหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ ได้มาเล่นเปตองกันแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วครับสำหรับคนที่สูงอายุ แม้แต่คนที่ เป็นหนุ่มสาว หรือวัยทำงานบางคนก็เล่นด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ มีการวัดนะครับว่าใครใกล้แก่นมากที่สุด ก็ถือว่าได้มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะตลอดเวลาของการเล่น ถือว่าเป็นการฝึกสมองได้ดีครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ